สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Anime Crusader นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเริ่มเล่นเป็นเอ่อผู้ใหม่ใน map Anime Crusader นะครับ อ่ะ ตัว map Anime Crusader เนี่ยก็เป็น map ที่ใช้คำว่าเปิดใหม่ได้ไหม ผมว่าก็ได้นะ เพราะว่ามันเพิ่งมีมาแค่หนึ่งอัปเดต ตัว map มันก็จะคล้ายๆกับ Anime Adventure กับ Anime Vanguard นะครับ มันรวมๆกัน เพราะว่าดูจากตอนเนี้ยถ้าเกิดใครที่เคยผ่าน Anime Adventure มาเนี่ยก็จะแบบคุ้นๆกับพวก ยู ไอ หรือว่าพวกแบบว่า Animation อะไรพวกเนี้ยมันจะคล้ายๆกันไปหมดเลยนะครับ ใครที่เคยเล่น Anime Adventure มานะ คิดซะว่าเป็น Anime Adventure เวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาแล้วกัน อัปเกรดพวก Quality of Life แล้วก็พวกธีมเกมตัวละครอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวซีรีส์นี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเป็นแบบว่าเป็นผู้ใหม่ไปจนถึงจุดสูงสุดของเกมในแต่ละอัปเดตนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็นอัปเดตหนึ่งผมก็จะเล่นไปจนถึงจุดสูงสุดของอัปเดตหนึ่งถ้าเกิดว่าทันก่อนอัปเดตสองอะนะ อ่ะผมก็ได้เริ่มเล่น ไอ ดี นี้นะไปประมาณนิดนึงผ่านไปหนึ่ง story นะครับ อ่ะแล้วก็จุดสูงสุดของซีรีส์นี้เนี่ยผมจะหาเป็นตัวระดับ Crusader ของ map นี้นะครับ เหมือนจะมาเป็นครั้งแรกของอัปเดตนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัวอากาสะกับเรนโงคุที่มันจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวละครตัวเดียวแต่มีสอง unit อะไรประมาณเนี้ยผมใช้คำถูกป่ะวะอ่ะเอาเป็นว่าเนี่ยหาอาคาสะเรนโงคุแค่นั้นแหละ ก็คือเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าจะโกงที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้ว เพราะว่าเป็นระดับ Crusader ด้วย แล้วก็ตัวละครอื่นๆก็จะหาเผื่อเก็บไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าตัวไหนมันยังหาได้นะอ่ะแล้วก็ใครที่แบบว่ามีความรู้ว่าตัวไหนควรหาก่อนตัวไหนเอ่อยังไม่ต้องหาก็ได้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับอ่ะแล้วเหมือนเมื่อกี้นี้ผมจะได้ตัว mythic ซ้ำมานะ ถ้าถ้าใช่ไหม นั่นไง แม่งออกตัวซ้ำเลยไง ไม่เป็นไร สุ่มไปอีกเผื่อจะได้ตัวดูเมะ เฮ้ย แล้วคืออะไรเนี่ย มันออก mythic ตัวเดิมสามตัวเลย มันเปลืองเพชรไปเนี่ย โอ้ย กระเป๋าเต็มอีก โอ้ พระเจ้า มาเหลืออีกสามโล เผื่อจะได้เดเมะหรือเกตโทก็ได้นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้คือมันเป็น อ๋อ เหมือนจะเอาไว้อีโวทันจิโร่นะ จากทรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร ยังดี โอ้ แล้วทีเนี้ย เฮ้ย mythic ออก ออกอีจิโกะมันมีหน้าตู้ที่ไหนเล่าโทษไอ้เวนเอ้ย อ่ะ สรุปที่สุ่มได้เมื่อตะกี้นะครับ ก็จะมีทันจิโร่ที่เป็นระดับ Legendary ที่น่าจะเหมือนรอให้อีโวนะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นไอ้กล่องใส่เนซึโกะไปด้วย แล้วก็ได้ mythic หน้าตู้ซ้ำมาสองตัว ไม่รู้จะได้มาทำไม อ่ะ แล้วก็มีหลุด rate มาเป็นอิจิโกะเหมือนกันนะ เออ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีตัวตีแอร์ระดับ mythic เลย มีแต่ตัวตีแอร์ที่เป็นระดับ Legendary ที่ผมคิดว่าน่าน่าจะพอเล่นได้นะฟรีเซอร์ตีช้าแต่ว่า damage มันก็เยอะอยู่นะ ผมจะเอามาแทนโกคูตอนนี้เลย แม่งอุตส่าห์ได้ mythic ได้ mythic สามสองตัว เดี๋ยวจะเชื่อวะ อะไรอย่างแรกที่เราควรจะทำนะครับ ก็ไปเอ่อเข้ากลุ่มใส่โค้ดไอ้ follow Twitter อะไรของของตัว map มันไปนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นเขาไม่เรียก Twitter เลยดิ เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะ X ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ไปไปทำเพื่อที่เอาเพชรฟรีเอาอะไรฟรีมาสุ่มตู้นั่นแหละ ผมก็เพิ่งเล่น ไอ ดี เมื่อตะกี้นี้แหละ แค่ไม่ได้กดอัดคลิปไว้นะครับ เพราะลืม อ่ะ ส่วนทีมเริ่มต้นของผมเนี่ย ก็จะใช้เป็นเซตนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ็นมุจากดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ เอ่อโกคูแบ็กจากดราก้อนบอลแล้วก็โกเดฟรีเซอร์จากดราก้อนบอลเหมือนกัน แล้วก็เป็น อิจิโกะนะครับจากบีทที่เรานะครับก็จะมีตัวตีแอร์แค่ตัวเดียวก็คือฟรีเซอร์นะครับ แล้วเป็นระดับ Legendary ด้วย มันก็จะเล่นได้แค่ช่วงแรกแหละผมว่านะ เอาเป็นว่าใช้ฟรีเซอร์ไปก่อนแล้วกัน จริงๆผมอยากได้เป็นตัว mythic ที่ดีกว่านี้ แต่ว่ามันนะอย่างที่เห็นเออมันจะออกมาทำหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอ็นมุเนี่ยสองตัวเนี่ยเพื่ออะไรเอาไปผมว่าเราควรที่จะไปเคลียร์ story ให้มันเสร็จๆนะ แม่ง loop นรกเล่น story ทุก map เลยวะทำไมไม่มี skip story มั้งวะ เออแล้วแบบนี้ก็ดีอย่างนะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เออมี manage unit แล้วก็สามารถที่จะกด auto upgrade ได้นะ สาย เอ เอฟ เค นี่น่าจะแบบ น่าจะชอบนะ เพราะว่า วางตัวเสร็จปุ๊บก็กด auto upgrade ไปเลย แล้วก็นั่งดู YouTube ดูอะไรเลยชิวๆ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาใน map แล้วก็รีวิว passive ตัวละคร mythic ที่เราสุ่มได้มากันดีกว่านะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Enmu เนาะอ่ะมาที่ passive แรกของ Enmu นะครับก็คือเมื่อ Enmu โจมตีใส่ Enemy นะครับ Enemy จะติดสถานะหลับเป็นเวลา สอง วินะครับอ่ะแล้วก็เมื่อ Enemy เนี่ยโดนสถานะหลับไปแล้วก็จะใช้เวลา สิบ วิในการ cooldown ก่อนที่จะ กลับมาโดนสถานะหลับได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ Enemy ที่โดนสถานะหลับอยู่เนี่ยจะโดน damage จากตัว Enmu เนี่ยแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เนาะสำหรับ passive อันเดียวของ Enmu ณตอนนี้นะครับ มาที่ตัวต่อมาครับก็จะเป็นอิจิโกะระดับ mythic นะครับมาที่ passive ของตัวอิจิโกะนะครับ passive ชื่อว่าโซบายนะครับ ทุกๆครั้งที่อิจิโกะเนี่ยตีเนี่ยจะทำให้ตัว Enemy ติด stack โซบายนะครับ stack จะสามารถสูงสุดได้ที่สาม stack นะครับ และเมื่อ Enemy ตัวนั้นเนี่ยติดสถานะโซบายครบสาม stack นะครับอิจิโกะจะทำการโจมตีนะครับเป็น ทู damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage อิจิโกะนะครับ แล้วก็ไอตัว stack นี้เนี่ยเหมือนจะติดได้แค่ทีละตัวนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไอ ท่าโจมตี Detonate ของมันเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันจะใช้เนี่ยมันจะใช้ได้แค่กับตัว Enemy ตัวเดียวนะครับ อ่ะประมาณนี้นะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ passive ของอิจิโกะนะครับผมว่าเป็น passive ที่ค่อนข้างดีนะ พอจะใช้แบบต้นเกมได้ดีเลยเวลาแบบตีบอสอะไรเงี้ยตีติด stack สามรอบนะแต่ว่ามันตีช้าไม่รู้ว่าจะตีทันหรือเปล่า เมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ดูด้วยไอ้ Smoker มันออกมาตายไปแล้วอ่ะผมว่าเดี๋ยวผมไปเล่น story ให้มันครบทุก story ก่อนดีกว่านะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เสียเวลานะเราจะได้แบบว่า มานั่งคิดต่อว่าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรต่อดี อย่างเช่นแบบพวก challenge อะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังเหลืออีกประมาณ สี่ story นะที่ยังไม่ปลดล็อกนั่นก็คืออะไรนะ ของบีดแล้วก็ชิบูย่าแล้วก็ชื่ออะไรนะ ไอเนี่ย Demon Slayer เนี่ย เหลืออีกสามนี่หว่าเหลืออีกสี่ได้ไงวะนั่นแหละเดี๋ยวผมขอไปเล่นให้มันครบก่อนแล้วก็มันคงจะไม่มีใครมาอยาก นั่งดูคนเล่น story นะแม่งโคตรน่าเบื่อเลยตัวผมเองแบบมันจบแค่สามนาทีนะแต่มันก็ยังน่าเบื่ออยู่ดีอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไปตอนที่ เออเราเล่น story ครบแล้วกันเนาะเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเราจะทำอะไรต่อเออในส่วนของ Battle Pass เนี่ยอย่าลืมมารับกันด้วยนะ Battle Pass เนี่ยคือมันให้เพชรกับไอ้ ไอ้ที่สุ่มนี่เยอะมากนะถ้าเกิดใครที่จะเติมเนี่ยก็ผมว่ามันก็น่าจะคุ้มอยู่นะเนี่ยได้เฮ้ย มีอาเรียด้วยอ๋อเป็น skin นี่หว่านึกว่าจะเป็นตัวอาเรียเลยนะเออถ้าเกิดใครจะเติมก็เติมได้นะได้พวก reroll เทรด reroll อ่ะแล้วก็พวกเพชรพวกอะไรพวกเนี้ย ว่าน่าจะคุ้มอยู่นะ อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับสำหรับสายฟรีได้เพชรเยอะอยู่เหมือนกันเอาไว้ไปสุ่มตู้นะตู้สุ่มเป็นในตัวนี้ว่ะชื่ออะไรนะไอ้ดากิใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นน้องของไอ้กิวทาโร่อ่ะเออลองสุ่มหน่อยไหมเผื่อออกลองหน่อยละกัน อืมกระเป๋าเต็มอีก อย่างน้อยไม่ได้เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะได้ตัวเงินมาแล้วนะ ใช่ปะวะไม่รู้สุ่มไปก่อนเผื่อออก mythic ขอร้องมา เอาไหม ไม่ออก อ่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคือว่าระหว่างที่ผมกำลังไปเล่น story เนี่ย เกมมันก็ได้อัปเดตเนาะแล้วผมก็นั่นแหละ ระหว่างที่มันอัปเดตผมก็ไม่ได้เล่นเพราะว่า มันเข้าไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็กะไว้อยู่แล้วแหละว่าพอผมมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวเกมมันจะต้องอัปเดตแน่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นเอ่อตัว story อะไรครบหมดแล้วแหละเล่นครบทุก story แล้วเหลือแค่ไป เล่นคอนเทนต์อื่นนะครับและตอนนี้มีอัปเดตใหม่เป็นอัปเดต หนึ่งจุดห้า นะครับอัปเดต หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตเอ่อ อัปเดตย่อยเป็น Mob Psycho ที่เข้ามาแล้วก็มีเป็น Full Metal Alchemist นะครับสองตัวไอเอ็ดเวิร์ดกับอัลฟองเซ่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็เป็นไอพวกม็อบพวกนี้ผมก็ไม่รู้จักรู้จักแค่ม็อบตัวเดียว แล้วก็อันนี้เป็น skin นะครับที่มาใหม่ แล้วก็เป็นพวกเอ่อ ของ Evo ตัวละครนะครับแล้วก็คอนเทนต์ที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นเอ่อคอนเทนต์ด่าน Mob Psycho นะครับที่เป็นอีเวนต์จะอยู่ตรง ตรงกลาง map เลยนะครับ เป็นตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ Spirit Invasion นะครับ ต่อมาที่เขาบอกไว้ก็จะมีเป็น หก New Evo นะครับ ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวละครใหม่ที่ Evo ได้ หก ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น New Shop นะครับ ก็น่าจะเป็น shop ของตัวไอ Event Mob เนาะ แล้วก็ Battle Pass ใหม่ Passive ใหม่ Ability ใหม่ แล้วก็พวกวัตถุดิบในการ Evo อันใหม่นะครับ แล้วก็ Evo Material ก็คือน่าจะเป็นไอ้พวกนี้แหละ Evo Material นะ แล้วก็ New Bundle นี่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นของใน Battle Pass หรือเปล่า หรือว่าอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น New Cutscene New โอ เอส ที ก็เป็นพวก Soundtrack อะไรพวกนั้นนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น Improve Console Support ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับของบุคคลที่เล่นในพวก PlayStation หรือ Xbox อะไรพวกนั้นนะครับ เอ่อ บุคคลที่ใช้จอยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยู่ปรับ ยู ไอ แล้วก็ Cutscene Button น่าจะเป็นปุ่มเอาไว้ดู Cutscene นะ แล้วก็ Optimize ระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ Teleport เพิ่มขึ้น น่าจะมีสถานที่ให้ Teleport ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น Refresh Some Old Bundle นี่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คล้ายๆกับไอ้ New Bundle นี่เลยนะครับ แล้วก็ Improve ยู ไอ พวกนี้นี่ก็น่าจะเป็นแบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็น่าจะเป็นแบบพวก ยู ไอ ต่างๆในเกมนะครับ แล้วก็แก้บั๊ก แล้วก็จะมีโค้ดมาใหม่เป็น สี่ โค้ดนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะ ไม่ได้ใส่หลายโค้ดเลย เพราะว่าผมยังเวล สิบสอง อยู่เลย รอขึ้นเลเวล สิบห้า แล้วค่อยใส่ทีเดียวน่าจะได้เยอะอยู่ อ่ะ แล้วมาอัปเดตทีมของผมตอนนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าทีมของผมตอนนี้เนี่ยได้ตัวละครใหม่มาเพิ่มเป็นชเวจงอินนะครับ แล้วก็เป็นอะไรนะ ตัวเงินนะครับ ตัวเงินที่เป็นแบบ shiny ด้วย เป็น Speedwagon shiny แล้วก็ไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ มันชื่ออะไรผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ จากเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็จะมีเป็นบัฟลุงนะครับ ที่ผมไปสุ่มได้มา ผมกดอัดคลิปไปแล้ว แต่ว่าคลิปมันเสียมันใช้ไม่ได้นะครับ มันจอดำทั้งคลิปเลย ก็เลยไม่มีภาพให้ดูตอนที่ผมสุ่มได้บัฟลุงนะ แต่ว่า map นี้ buff ลุงมันดูออกง่ายนะ มันไม่ใช่ buff ที่ที่ดีที่สุดแหละ มันน่าจะเป็นแบบ buff ลองๆ อย่างอันนี้ก็เป็นอโรล่าก็น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอเทเรียลอะในแบบในแบบแบบอนิเมะแวนการ์ดเงี้ยมันน่าจะชื่อเอเทเรียลนะ อ่ะเนี่ยออโรล่าเนี่ยมันจะบวกสิบ damage กับ ยี่สิบห้า range แล้วก็จะตีเป็น ทู damage เนี่ยน่าจะเป็นเอเทเรียลแหละคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ได้เป็นไอตัวอันเนี้ยอีคลิปก็คล้ายๆกับ buff Reaper ใน Anime Adventure นะครับ ที่จะเพิ่ม damage แล้วก็ตีบอสแรงขึ้น ส่วนอย่างถัดไปที่ผมจะทำเนี่ย ผมจะเริ่มเอ่อ evo ตัวละครแล้ว เพราะว่าอิจิโกะผมเนี่ยมันน่าจะ evo ง่ายที่สุดในทีมแล้วนะครับ ส่วนไอตัวชเวจงอินกับไอชื่ออะไรเนี่ยเอ็นมุไอเอ็นมุเนี่ยก็น่าจะหลังจากอิจิโกะนะ เพราะว่าสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้ของที่มันแบบวุ่นวายมากกว่า อย่างชเวจงอินก็ต้องไปเล่นอีเวนต์ของไอเอ็นมุก็ต้องไปเล่น Legend Stage ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมยังไม่ evo ตัวละครเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยากในการไปเล่นอีเวนต์อะไรพวกนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยว evo อิจิโกะให้ได้ก่อนดีกว่า แล้วก็สุ่มตู้ตอนนี้ผมจะยังไม่สุ่มนะ ผมจะรอเป็นตัวอาคาสะมาก่อน ผมจะสุ่มหาเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนพวกตัวเก่าๆพวกนี้ผมอาจจะยังไม่ไม่หาหรือว่าถ้าเกิดว่ามันไอตัวชเวจงอินเนี่ยมันแบกไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะหานะครับ อ่ะแล้วก็ตัวอีเวนต์เนี่ยมันมีตู้ใหม่โผล่มาด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนที่ผมจะสุ่ม เพราะอีเวนต์มันผมไม่น่าจะเล่นไหวตอนที่ผมลองเข้าไปเนี่ยคือเลือดมอนมันแปดหมื่นแล้วตัวละครผมยังตีเนี่ยสี่ร้อยอย่างนี้หกร้อยอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าไหว รอ อีโวสักตัวก่อนน่าจะดีกว่า อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปแรกเนี่ยเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นเอ่อ challenge แล้วก็พวก Legend Stage อะไรพวกนี้เพื่อเก็บของมา อีโว ตัวละครผมให้ได้สักตัวหรือสองตัวก่อนนะครับแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่จะเป็นแนวทางให้กับผู้ใหม่ที่มาเล่นพร้อมกับผมหรืออาจจะเป็นตัวผมเองที่เอ่อเป็นผู้ใหม่แล้วก็อยากจะได้แนวทางจาก คนที่เล่นมาก่อนแล้วด้วยนะครับถ้าเกิดว่าหลงเข้ามาดูแล้วก็มีความรู้ก็มาแนะนำกันได้นะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวเกมนี้มากหรอกแต่แนวทางการเล่นมันดูจะ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเหมือนเหมือนกับแมปอื่นแต่ว่าที่ว่าผมมาเล่นก็เพราะว่ามัน ได้ feeling ตอนเล่น Anime Adventure แรกๆเหมือนกันนะครับ แล้วตัวเกมมันก็เพิ่งผ่านมาแค่เนี่ยเท่าไหร่นะสองอัปเดตไหมอัปเดตหนึ่งกับอัปเดต หนึ่งจุดห้า ถ้าใครที่อยากจะแบบได้ feeling Anime Adventure ที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ที่มีแบบเกี่ยวกับ Quality of Life เนี่ยมาเล่นได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เออเล่น Anime Vanguard มามันก็ผ่านมาหลายอัปเดตแล้วมันตัวละครมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วยิ่งบวกกับเพิ่งกลับมาเล่นทีเนี้ยมันก็ตัวมันเยอะมันวุ่นวาย แต่ถามว่าผมก็ยังเล่นอยู่นะตัว Anime Vanguard แต่ว่าอันนี้มันได้มาลองเริ่มเล่นใหม่แล้วเราสามารถที่จะเรียนรู้กับมันไปได้อีกเยอะนะครับถ้าเกมมันยังไม่ปิดนะอ่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจแมปนี้ก็มาเล่นไปพร้อมกันได้นะครับผู้ใหม่ผู้เก่าผู้อะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ